มีพี่ๆเพื่อนๆถามมาเรื่องพระพิมพ์ของหลวงพ่อปานกันเยอะมากๆ หลวงพ่อปานท่านเกิดเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยสิบแปด และมรณภาพในปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ดังนั้นพระเครื่องทั้งหมดจะต้องผ่านอายุมาอย่างน้อย แปดสิบห้า ปีครับ และจากที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านเล่าเอาไว้ว่า พิมพ์พระของท่านไม่ค่อยเหมือนกันนัก เพราะว่ามีคนแกะพิมพ์พระหลายคน ดังนั้นตำหนิพิมพ์ใช้ดูไม่ได้ครับ ต้องดูธรรมชาติของพระเนื้อดินเผาที่มีส่วนผสมของผงและมวลสารต่างๆ ที่ผ่านอายุเกิน แปดสิบห้า ปีเท่านั้นครับ พระพิมพ์ของหลวงพ่อปานเล่นหาต้องระวัง ปลอมกันระดับ ห้า ดาวตั้งแต่หลักร้อยไปจนถึงหลักล้าน ดูแค่เนื้อเทียบตำหนิ หรือเชื่อคนขายอาจจะเสียเงินฟรีๆได้ครับ ทำคลิปสั้นมาดูกันก่อน ส่วนคลิปเต็มรอกันก่อนนะครับ กดติดตามช่องสี่มีนาเอาไว้จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆ สุขกายสุขใจครับ